เขาสามร้อยยอด ชื่อนี้ได้แต่ใดมา ดูเหมือนว่าความหมายที่แปลออกมาในคนทั่วไปในยุคปัจจุบันนั้น อาจจะไม่แตกต่างกัน นั่นก็คือ หมายถึงภูเขาที่มีมากมายถึงสามร้อยยอด แต่หากยังมีความหมายที่คนโบราณได้เล่าเป็นตำนานสืบต่อกันมาอีกหลายกระแส บางก็ว่าเป็นเพราะมีต้นสามร้อยยอดขึ้นอยู่มากมาย หรือมียอดเขามากถึงสามร้อยยอด แต่คนส่วนใหญ่กล่าวขานกันจนเป็นตำนานสืบกันต่อมาว่า ในสมัยที่เทือกเขายังเป็นเกาะอยู่ ได้มีเรือสำเภาจีน บรรทุกผู้โดยสารผ่านมา และได้ประสบกับลมพายุอย่างรุนแรง จึงได้นำเรือเข้ามาตามร่องน้ำด้านทิศตะวันตกของเกาะเพื่อหลบพายุ แต่เนื่องจากไม่ชำนาญพื้นที่เรือได้ชนกับหินโสโครกอับปางลง ผู้คนตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่งได้สามร้อยคน จึงได้ตั้งชื่อเกาะว่า เกาะสามร้อยรอด ต่อมาระดับน้ำทะเลได้ลดลง เกาะจึงกลายเป็นภูเขา และชาวบ้านเรียกเพี้ยนเป็น เขาสามร้อยยอด ซึ่งบริเวณที่สันนิษฐานว่าเรือจมนั้น ชาวบ้านเรียกว่า อ่าวทะเลสาบ ซึ่งมีคนพบเสากระโดงเรือ แต่นานมาแล้ว ชาวบ้านจึงเรียกเขาสามร้อยยอด ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
แต่สี่ลำนี้ก็ทุกคนสามพันคน แล้วมาถึงบางคนก็ว่าอยู่ทะเลสาบผู้ละหง บางคนก็ว่าอยู่หลังโรงเจ บางแล้วไม่ทราบว่าตรงไหน ที่แน่นอน เนี่ยเรือล่มเสร็จแล้วเนี่ยตายหมดเลยสามพันคน รอดมาสามร้อยรอด จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสามร้อยรอด แต่เพี้ยนมาเป็นสามร้อยยอด
อื ม
ที่ว่าเหลือมาแตกมาเติกนั่นมันก่อนพ่อผม
อุ้ยมันสมัยแบบ
มันไหล ไม่น่าถ้าว่าไอ้นั่นมันยังดูพ่อแกก็เจอนะไอ้หลักกระโดงอ่ะ
อยู่ตรงไหนรู้ไหม
อยู่นู่นเขาเรียกทะเลสาบถ้าพ่อแกบอกแกแกก็ไม่นั่นนะแกแทงกบเจอ
อืม
แกบอกมันใหญ่ แต่ก่อนนี้ไม่ได้แต่แกไปแทงกบเลยทีนี้ความแต่ก่อนนี้มันยังจมดินไม่หมด รุ่นแกมานะ
อ่าครับ
อ่าถ้ามาตอนผมนี้ก็ไม่เจอแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะไฟไหม้ในทุ่ง
หน้าไฟไหม้มั่งอะไรมั่งทีนี้ก็หมด
แต่มันก็จะอยู่ระหว่างเขาพระกับ
ใช่ครับทุ่งเขาพระเนี่ยเขาเรียกทุ่งพระนั่นนะครับ
ทุ่งเขาพระใช่ไหม
ไอ้เรือสำเภาที่มันล่มนะมันจะอยู่กลางทะเลสาบนะ
ทะเลสาบก็คืออยู่ข้างเขาสามยอด
อ่าอยู่ข้างเขา
ใกล้ๆกับเขาเขาพระหรือว่าเขาแมวครับ
มันอยู่วางกลาง
วางกลางระหว่างเขาพระเขาแมวเลย
อ่าวางกลางกับเขาแมวเขาพระอ่ะ
ครับ
ระหว่างเขาลูกเล็กสองลูกที่ข้างนอกมานั่นใช่ไหม
อ่า แต่เขาบอกว่า เขาเดินตายเสาไอ้กระโดงเรือน่ะ แต่เสายังไม่มิดจมลงไปนะ
พ่อคุณของคุณลุงเนี่ยนะของลุงทาบเนี่ย
อ่ามันเป็นคุณชวดอีกทีอ่ะอ่าเป็นชวดอีกที
คุณชวด ชวดก็คือพ่อของปู่ทีนึง
อ่านั่นแหละ
เดินไต่เสากระโดงเรือเลย
แกเดินตายเสากระโดงเรือไปว่าแกข้ามไปนู่นแล้วเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นลำบึงอยู่
ครับ
สมัยนั้นเขาก็ตั้งชื่อว่าสามร้อยรอดนะ รอดอยู่สามร้อยคนนะแต่ที่ตายไปเท่าไหร่ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ไอ้ที่เรือนั่นก็คงจะขนเข้าขนข้องอะไรขึ้นที่เขาที่อะไรกันเนี่ย
ประเมินได้ว่าประมาณได้ไหมว่าสักกี่กี่ร้อยกี่พันปี
ก็อันนี้มันเราก็ประเมินไม่ถูกอีกแล้วขนาดว่า ระดับ ขุนชวดผมนี่ก็อายุ ถ้าตกมาสมัยนี้ก็สมัยนี้มันก็ตกประมาณตกเรื่องสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ก็ไม่กี่ร้อยปี สี่ร้อยกว่าปี
เออสี่ร้อยกว่าปีแล้วแกเองนี่ที่ว่าแกไปนี่แกก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เจออะไรเจอแต่เพียงว่าไอ้
ก็เห็นเสากระโดงเรือ
เออเสากระโดงเออแกบอกว่าเรือดินมันจะถมมันเรืออยู่น้อยแล้วแกบอกว่าขนาดนั้น
เหยียบเสากระโดงเรือ
แต่ว่าไอ้เรื่องมันจะพุกจะพุไม่พุอ่ะ
ตอนนั้นทุ่งสามยอดน้ำยังไม่เยอะแบบนี้
มัน น้ำมันก็เริ่มมีแห้งแล้วไอ้ทะเลนี่มันกลับลงโน่นมาแล้ว
ไปหมดแล้วก็เป็นทะเลแล้ว
เออไปหมดแล้วแต่เดิมบางทีมันจะเป็นทะลองทะเลอยู่ที่นี่
ตรงนี้ก็ทะเล
ทางนั้นนะเนี่ยแถบเนี่ยขึ้นไปชายดอนเราไปขุดลงไปไอ้บางแห่งนี่ลงไปประมาณแค่แค่นี้ก็ไปเจอไอ้พวกโขยชายทะเลเยอะแยะเลย